ตอนที่สี่ร้อยแปดควรเรียกว่าอย่างไร เมื่อไทเฮานึกถึงหน้าตาและบุคลิกของหลินรวนสีพระพักก็ดีขึ้นไม่น้อยแม่นางน้อยผู้นั้นเหมือนฉางหนิงอย่างแท้จริงแต่หากเทียบกับฉางหนิงแล้ว นางยังด้อยกว่ามาก หงโม่หัวเราะพลางเอ่ยว่าแน่นอนเพคะองค์หญิงฉางทรงเป็นหนึ่งเดียวในใต้หล้านี้ทว่าแม่นางหลินผู้นั้นเติบใหญ่ขึ้นมาในชนบทฟังจากคำบอกเล่าของท่านอ๋องแล้ว นางน่าจะมีชีวิตไม่ค่อยดีเท่าใดนักอาศัยเพียงความสามารถของตนจนประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเพคะหากนางมีวาสนากับท่านอ๋องอย่างแท้จริงเช่นนั้นภายภาคหน้าไทเฮาก็ทรงวางพระทัยเถิดเพคะแม่นางผู้นั้นย่อมสามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับท่านอ๋องได้อย่างแน่นอนเพคะ ไทเฮาถอนพระทัยออกมาพลางตรัสว่าไอเจียกลับหวังให้เฉินเอ๋อแต่งงานกับหญิงสาวธรรมดาทั่วไปสามีภรรยาอยู่อย่างเคารพซึ่งกันและกันเหมือนกับคู่สามีภรรยาทั่วไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปจนแก่เฒ่าตั้งแต่โบราณความรักที่ลึกซึ้งมักไม่มีจุดจบที่ดีไอเจียกลัวว่าเจ้าเด็กนั่นจะเป็นเหมือนฉางหนิง ตรัสยังไม่ทันจบไทเฮาก็ทรงพระเนตรแดงก่ำ หงโม่ทราบว่าพระนางกำลังระลึกถึงองค์หญิงฉาง ดังนั้นจึงรีบปลอบพระทัยทันใดว่าไทเฮาเพกลูกหลานย่อมมีวาสนาเป็นของตนเองพระองค์อย่าคิดมากไปเลยเพคะพระองค์ทรงคิดเพียงว่าอีกสองปีท่านก็จะได้อุ้มเหลนแล้ว เดิมที่ไทเฮาไม่ใช่คนคิดมากอยู่แล้วตลอดหลายปีมานี้แม้ว่าจะยังปวดใจเรื่องการจากไปของบุตรสาวแต่นางก็รู้ว่าต้องปรับตัวอย่างไรประกอบกับมีหงโม่คอยชี้นำพระนางจึงไม่ค่อยโศกเศร้าเท่าใดนัก หลังจากที่เซียวจิ่งเฉินเดินออกมาจากตำหนักของไทเฮาเขาก็กลับไปที่จวนของตนเองทันใด ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในจวนสิ่งแรกที่เขาทำคือเปิดปากเอ่ยถามเซียวป๋อว่าแม่นางหลินเล่า เซียวป๋อตอบกลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าเซียงจวินพักอยู่ที่เรือนรับรองท่านอ๋องจะเสด็จไปดูสักหน่อยหรือไม่พะยะค่ะ เซียวจิ่งเฉินตอบรับในลำคอหนึ่งคำ จากนั้นก็สาวเท้ามุ่งหน้าไปยังเรือนของหลินรวน หลินรวนยังคงรู้สึกตื่นเต้นไม่หายบัดนี้นางนั่งไกวชิงช้าไปมาอย่างเรื่อยเปื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ ตอนที่เซียวจิ่งเฉินมาถึงเขาเห็นใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรอยยิ้มสายลมที่พัดเอื่อยๆทำให้ผมยาวและชายเสื้อของนางพลิ้วไสวงดงามราวกับภาพวาด หลินรวนหันหน้ากลับไปมองเห็นเซียวจิ่งเฉินยืนอยู่หน้าประตูพลางทอดมองมาที่นางด้วยสายตาอ่อนโยน ดังนั้นนางจึงอดเผยรอยยิ้มออกมาไม่ได้เรื่องการพระราชทานยศเป็นท่านที่ช่วยช่วงชิงมาให้หม่อมฉันใช่หรือไม่แม้จะเป็นการเอ่ยถามทว่าน้ำเสียงของหลินรวนก็เต็มไปด้วยความใส่ใจ เซียวจิงเฉินเดินเข้าไปประกบด้านหลังของนางจากนั้นก็ช่วยไกวชิงช้าให้นางเบาๆพร้อมกับตอบรับว่าอืมก่อนหน้านี้ข้าเคยรับปากเจ้าเอาไว้ว่าจะช่วยเจ้าขอพระราชทานรางวัลไม่ใช่หรือเดิมทีคิดว่าจะรอให้เรื่องการเผยแพร่มันหวานเสร็จสิ้นสิ้นเสียก่อนแล้วค่อยทูลขอจากฮ่องเต้ทว่าวันนี้มีโอกาสดีข้าก็เลยทูลขอตำแหน่งนี้ให้เจ้าเสียในอนาคตไม่ว่าเจ้าจะทำอันใดก็จะง่ายขึ้นอีกหลายเท่าทว่าตำแหน่งเซียงจวินยังคงต่ำไปบ้าง หลินรวนส่ายหน้าเบาๆตำแหน่งนี้เกินความคาดหวังของหม่อมฉันแล้วเพคะ นางได้สอบถามรายละเอียดของตำแหน่งเซียงจวินมาจากเซียวป๋อแล้วแม้ว่าจะเป็นเพียงเซียงจวินแต่ก็เทียบเท่ากับขุนนางขั้นสี่ขุนนางที่ต่ำกว่าขั้นสี่หากพวกเขาพบนางก็จำต้องทำการคารวะอีกทั้งตำแหน่งของนางยังเป็นตำแหน่งพระราชทานอีกด้วยมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ในภายภาคหน้ายามที่นางอยู่ในมณฑลไหวหยางคงไม่มีผู้ใดกล้าชักสีหน้าใส่นางอีก ส่วนในเมืองหลวง นางมีไทเฮากับเซียวจิ่งเฉินคอยหนุนหลังนางจินตนาการได้เลยว่าอีกหน่อยกิจการของนางคงจะราบรื่นเป็นอย่างมาก เมื่อนึกถึงเรื่องเหล่านี้แล้วหลินหร่วนก็อารมณ์ดีเป็นอย่างมาก เมื่อเซียวจิ่งเฉินเห็นนางอารมณ์ดีเพียงนี้เขาก็พานอารมณ์ดีไปด้วย พวกเขาทั้งสองคนไม่รู้จักความรักที่หวานซึ้งและไม่ทราบว่าบุรุษกับสตรีที่คบหากันใช้เวลาด้วยกันอย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้อย่างสงบคนหนึ่งไกวชิงช้าอีกคนก็แกว่งไปมาเพียงเท่านี้ก็รู้สึกหวานชื่นในหัวใจแล้ว ยามอูหลินรวนเขียนจดหมายขึ้นมาหนึ่งฉบับแล้วส่งไปให้เซียวจิ่งเฉิน จดหมายฉบับนั้นนางเขียนส่งไปให้หยางซานเอ๋อให้เขารีบเรียกหลินเถี่ยจู้มายังมณฑลไหวหยางแล้วส่งต่องานในมือให้หลินเถี่ยจู้จัดการส่วนเขาต้องรีบมารับผิดชอบงานในเมืองหลวง ในเมื่อได้ให้สัญญากับไทเฮาเอาไว้แล้วว่าจะเปิดร้านขนมหวานในเมืองหลวงเช่นนั้นก็ต้องรีบลงมือเพราะอีกไม่กี่เดือนอากาศก็จะเย็นลงแล้ว